สวัสดีค่ะ ก็มาดูกันค่ะว่าบุคลิกภาพคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ที่จะดึงดูดความสำเร็จนะคะก็มาดู energy คุณก่อนเลยนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยบุคลิกภาพเป็นอย่างไรนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ Temperance นะคะโอ้ทีนี้มาดูกันบ้างนะคะว่า close circle คุณเนี่ยคนที่อยู่ระดับเดียวกันกับคุณนะคะจะเป็นเพื่อนร่วมงานคุณนะคะ ที่ใกล้ชิดนิดหนึ่งนะคะ คืออยู่ในชีวิตประจำวันคุณนะคะ เขามองว่าบุคลิกภาพคุณเป็นอย่างไรนะคะ เออ มาดูกันนะคะ Three of Swords นะคะมาแบบ reverse นะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าแล้วคนที่เป็นแบบ external เลยนะคะ คืออาจจะไม่ได้รู้จักคุณนะคะ มองคุณจากที่ไกลๆนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบไม่เคยคุย ไม่เคยใช้ชีวิตด้วยกัน ไม่เคยกินข้าวกันนะคะ อาจจะเป็น follower คุณนะคะ อาจจะเป็นคนภายนอกที่บังเอิญเดินมาเจอคุณอะไรแบบนั้นนะคะ คนเหล่านั้นเนี่ยเขามองว่าคุณมีบุคลิกภาพอย่างไรนะคะ The Moon ค่ะ โอ้ มีเสน่ห์นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า แล้วคนที่อยู่ล่างคุณนะคะ จะเป็นลูกน้องคุณนะคะ เออรุ่นน้องคุณน้องคุณนะคะ หรือผู้ใต้บังคับบัญชาคุณนะคะ เขามองคุณบุคลิกภาพเป็นอย่างไรค่ะ Eight of Cups นะคะอืมแล้วทีนี้มาดูเจ้านายคุณบ้างนะคะ หรือคนที่อยู่สูงกว่าคุณนะคะ คนที่อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตคุณในเรื่องของการทำงานนะคะจะเป็นเจ้านายที่ให้เกรดคุณนะคะ เออ ซี อี โอ ที่ให้โบนัสคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นลูกค้าคุณนะคะ หรืออะไรแบบนั้นนะคะ ในเชิงที่คุณทำธุรกิจตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าเออคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตในเรื่องการงานคุณเนี่ยเขา มองว่าบุคลิกภาพคุณเป็นอย่างไรค่ะ อู้ strength นะคะแซ่บนะคะ <laughs> ก็มาดูกันค่ะ Bottom of the deck คุณนะคะคือ Six of Wands นะคะ โอ้ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ Energy Six of Wands มานี้เนี่ยคุณค่อนข้าง success นะคะ ในเส้นทางอาชีพที่คุณทำอยู่นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ขึ้นไปอยู่บนเวทีนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่แบบอยู่ใน Public Eyes แล้วแบบ เขาเรียกว่ามี skill มากๆนะคะ ขึ้นไปพูดนะคะ เออ ขึ้นไปพูดได้นะคะ ที่บนเวทีไม่เขินไม่อายนะคะ เออทำคลิปนะคะ ออก Public Eye ไม่เขินไม่อายแบบนั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบคนที่แบบไปชอบแบบสรุปประชุมนะคะ ไป lead การประชุมนะคะ หรือเป็นคนที่เข้าไป approach ลูกค้าไปคุยกับลูกค้า คือดูมี skill ในการแบบสื่อสารนะคะ ดูมี skill ในการแสดงออกนะคะ แล้วก็ดูประสบความสำเร็จด้วยนะคะ คือเหมือนกับไม่มีความสงสัยเลยอะค่ะ คนหลาย ๆ คนเนี่ยมองดูว่าคุณประสบความสำเร็จนะคะ ต่อให้คุณจะมองตัวเองว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามเนี่ย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณทำอยู่นะคะ มีออร่าของความแบบเจิดจรัสนะคะ และดูแบบดูแต่งตัวแบบ art ดีนะคะที่ฉันชอบนะคะ คือดูเป็นคนแต่งตัวเป็นนะคะนะคะ ให้ energy ของดูเป็นคนแบบ เออ เวลาที่ออกไปทำงานหรือเวลาที่ออกไปอยู่ในจุดที่แบบเป็นสปอตไลท์เนี่ย คุณรู้ว่าคุณต้องแต่งตัวยังไง คุณรู้ว่าคุณต้องทำในตัวเองยังไง ให้มันดูแบบมีออร่านะคะ เออ ให้มันดูน่าเชื่อถือ ให้มันดูแบบ ให้มันดูมีมีมีผลสำเร็จของการงานนะคะอะไรแบบนั้นนะคะ ดูเป็น energy ที่ประสบความสำเร็จดีมากนะคะ ทีนี้มาดู energy คุณกันบ้างนะคะ energy คุณเนี่ยบุคลิกคุณเป็นอย่างไรนะคะ ก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ <laughs> Temperance มาเนี่ยอารมณ์แบบ เออเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ต้องบอกตาม feel นะคะ คือเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะคะ วันนี้อยากจะหวานก็จะหวาน วันนั้นอยากจะเปรี้ยวก็จะเปรี้ยว วันนี้ไม่อยากแต่งตัวอยากจะหน้าสดก็จะหน้าสดอะไรแบบนั้นนะคะ ให้อารมณ์แบบแล้วแต่อารมณ์คุณในวันนั้นนะคะ ถ้าวันนั้นอารมณ์ดีก็อาจจะเอออยากสวยหน่อย ก็อาจจะลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวบ้าง วันไหนแบบเบื่อๆแบบขี้เกียจแต่งหน้าขี้เกียจแต่งตัวก็เออเพิงๆบ้างแบบนั้นดูแบบ cool ๆ chill ๆเซอร์ๆสบายๆบ้าง หรือบางทีอาจจะแบบทำอะไรเบื่อๆก็ออกไปนวดออกไปทำเล็บออกไปทำผมแล้วแต่แล้วแต่ feel เลยอะค่ะบุคลิกภาพคุณเนี่ยมันดูแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ตามเอ่อวันนะคะ ตามฤดูนะคะ ตามแบบช่วงอารมณ์อะไรแบบนั้นนะคะ ก็ดูผสมผสานนะคะเออแล้วแต่ feel คุณนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าคนใกล้ชิดคุณเนี่ยที่ทำงานร่วมกันกับคุณเนี่ยเขามองบุคลิกภาพคุณเป็นอย่างไรนะคะ เออ Three of Swords ก็เป็น energy ของคนที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า มีความแบบไม่ชอบขี้หน้าอะไรแบบนั้นนะคะ หรือมีความแบบรำคาญหงุดหงิดไม่ชอบนะคะหมั่นไส้อิจฉานะคะ คือต้องบอกว่าคุณอาจจะมี hater ค่อนข้างเยอะนะคะ หรืออาจจะมีคนที่แบบอยู่ใกล้ชิดคุณเนี่ยแล้วแบบเหมือนเสแสร้งว่าดีกับคุณนะคะ คือมา reverse เนี่ยคือจริงๆเกลียดนะคะ แต่ทำเป็นไม่เกลียดอะไรแบบนั้นนะคะ แต่แบบฝืนทำดีกับคุณนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนสำเร็จเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนมีของอะค่ะ เขารู้ว่าถึงแม้เขาจะพยายามทำร้ายคุณเนี่ย หรือพยายามทำอะไรคุณเนี่ยทำไม่ได้นะคะ เพราะคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีออร่าที่แบบโดดเด่นชัดเจนนะคะ แล้วมันเหมือนกับมีหลาย ๆ คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณเนี่ยเขาอยากจะเป็นแบบคุณนะคะอยากจะอยากแต่งตัวแบบคุณ อยากจะแบบโดดเด่นแบบคุณนะคะ หรืออยากจะแบบมีความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบคุณนะคะ แต่มันเขาไม่ได้นะคะ อันสืบเนื่องมาจากอาจจะเป็นเรื่องของ mindset นะคะ คนที่อยู่รอบตัวคุณที่เป็นคนที่เป็น close circle ที่ทำงานกับคุณเนี่ย ที่ระดับระดับเดียวกันกับคุณพอๆกันกับคุณเนี่ยมันเหมือนกับ mindset เขากับ mindset คุณแตกต่างกันมากนะคะ mindset เขาเนี่ยมันเป็น mindset ที่เขาเรียกว่าจำกัดนะคะ คือไม่ใช่ mindset ของการแก้ปัญหานะคะ มีอะไรมาก็คิดเครียดไว้ก่อน ทุกข์ไว้ก่อน มองเป็นลบไว้ก่อน คุณจะเคยเจอนะคะ คนบางคนเนี่ยบางทีเจออะไรก็ลบไปก่อนตลอดนะคะ เออพอพูดถึงปัญหาแทนที่จะมองถึงทางออกเอาไปมองถึงแบบความทุกข์นะคะ แต่มันเหมือน energy คุณเนี่ยเป็น energy temperance เนี่ยคือเป็น energy ของคนที่มองหาทางออกนะคะ มองหาการแก้ปัญหาค่ะ มองหาแบบวิธีการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จเนี่ยนำหน้าคนที่อยู่ในเลเวลเดียวกันกับคุณเนี่ยหรือเพื่อนร่วมงานที่ทำงานใน cycle เดียวกับคุณเนี่ย เพราะว่าความคิดคุณนะคะ เพราะ mindset คุณนะคะ แต่คนเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่รู้นะคะ คนที่เป็นคนคิดลบเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้ตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมี mindset ที่ไม่ดีนะคะ แต่พอเขาเห็นคุณประสบความสำเร็จหรือเขาเห็นบุคลิกภาพคุณที่มันดูโดดเด่นเนี่ยเขาหมั่นไส้นะคะ เขาทำให้เขาเนี่ยมาแบบรู้สึกดูถูกตัวเองนะคะ หรือ fail นะคะ แต่ถามว่าเขาแสดงออกไหมเนี่ยมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับบางคนนะคะ ที่พลังงานลบจริงๆ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แต่คุณจะสัมผัสออร่าได้นะคะ เนื่องจากให้ energy ของคนที่ empathy นะคะ คืออาจจะเป็นคนที่ sense ความรู้สึกคนได้ดีนะคะ คือคุณรู้ว่าค่ะว่าใครเนี่ยดีกับคุณจริงดีกับคุณไม่จริงนะคะ แต่เหมือนคุณไม่ค่อยซีเรียสนะคะ คุณเป็นคนชิวๆนะคะ เหมือนอารมณ์แบบดีมาก็ดีไปร้ายมาก็ร้ายไปฉันอยู่ของฉันคนเดียวได้อะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ว่าแล้วคนภายนอกนะคะ ที่ไม่รู้จักคุณเลยเขามองคุณยังไงนะคะโอ้เขามองคุณมีเสน่ห์มากนะคะเขามองว่าคุณเนี่ยดูเป็นคนที่อ่านยากนะคะ ดูมีสไตล์นะคะ ดูเป็น artist ที่แบบ ดูเป็นคนมีสไตล์ของการแต่งตัวค่ะ ดูเป็นคนมีสไตล์การพูดการเดินการเจรจานะคะ ดูเดาทางไม่ออกนะคะ ดูลึกลับดูคนน่าค้นหาดูมีเสน่ห์นะคะ ดูมีของในตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแบบ คือเขาสัมผัสได้ว่าถ้าเขายิ่งรู้จักคุณเขาน่าจะได้เจออะไรที่มันเจ๋งๆขึ้นมานะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมองคุณค่อนข้างมีสไตล์นะคะ เออที่ค่อนข้างดูดีนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ว่าคนที่อยู่ใต้การบังคับบัญชาคุณลูกน้องคุณนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือคนที่คุณมองเขาอยู่ใน position ที่ ล่างคุณนะคะ เขามองคุณว่าคุณมีบุคลิกภาพยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าคนที่อยู่ใต้คุณเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยแบบ out of reach เลยนะคะ คือเอื้อมไม่ถึงนะคะ <laughs> คือเอื้อมเท่าไหร่ก็เอื้อมไม่ถึงนะคะ เขามองว่าคุณเองเนี่ยค่อนข้างมีโลกส่วนตัวนะคะ ไม่ค่อยเจอใครง่าย ๆนะคะ ค่อนข้างปลีกวิเวกค่อนข้างแบบที่จะอยู่กับแค่เฉพาะคนสนิทนะคะ อาจจะชอบอยู่กับตัวเอง อาจจะชอบอยู่คนเดียวอาจจะชอบอยู่กับแค่คนที่ใกล้ชิดจริงๆ เช่น คนรักครอบครัว อะไรแบบนั้นนะคะ แต่เขามองดูว่าคุณเองเนี่ยไม่ค่อยเข้าสังคมนะคะ หรือไม่ค่อย open นะคะ ในการที่จะไปใกล้ชิดกับคนที่แบบคนอื่นๆนะคะ เพราะเขาดูว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มองหาความสำเร็จตลอดเวลานะคะ ดูเป็นคนมีเป้าหมายนะคะ ดูโฟกัสทำอะไรบางอย่างที่เป็นตัวของตัวเองตลอดนะคะ เลยไม่ค่อยมี energy ของการที่เขาจะมองว่าคุณเนี่ยมายุ่งกับเขามากเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเขามองคุณยังไงเนี่ยเขามองว่าอาจจะไม่ค่อยสนิทนะคะ อาจจะมี gap ค่อนข้างเยอะนะคะ หรือเขาอาจจะไม่สามารถแตะถึงคุณได้นะคะ เออ แต่ถามว่าเขามองว่าคุณมีบุคลิกยังไงเนี่ยเขาก็มองว่าคุณมีสไตล์ของตัวเองนะคะ เออ เป็นคนที่ค่อนข้างชัดนะคะ แล้วดูเป็นคน art ด้วยนะคะ ดูเป็นสายแบบชิลๆแบบแต่งตัวแบบมีสไตล์อะค่ะ ให้อารมณ์แต่งตัวมีสไตล์มากนะคะ คือมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ เออ แบบเป็นอะไรที่แบบ ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าแพงด้วยซ้ำนะคะแค่ไม่หรืออาจจะเป็นคนที่แค่แบบใส่เสื้อผ้าธรรมดาหรือเสื้อผ้าที่โทรมๆก็ดูดีอะค่ะมันมันเหมือนมันมีออร่าอะไรบางอย่างในตัวคุณนะคะ ที่มีมีสไตล์บางอย่างนะคะ ทีนี้มาดูเจ้านายคุณนะคะ หรือคนที่อยู่คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในอาชีพการงานเขามองคุณยังไงนะคะเลิศมากนะคะเขามองคุณแบบ distant นะคะ คือเขามองว่าคุณเนี่ยโอ้ยตัวท็อปเลยนะคะ คือฮอตมากนะคะ ดูบุคลิกดีนะคะ แต่งตัวดีพูดเก่งเจรจาเก่งลุยงานเก่ง มีความรู้นะคะ มีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ดูมีออร่าที่โดดเด่นแบบอารมณ์แบบออร่าแบบดารานักร้องนักแสดงในแบบอะไรแบบนั้นเลยอะค่ะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินอะไรแบบนั้นนะคะ <laughs> เป็นของพี่ป้างอะค่ะ ก็นั่นแหละค่ะนั่นคือสิ่งที่เขาวิวคุณนะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะทำให้คนที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียในหน้าที่การงานของคุณเนี่ยเขาค่อนข้าง trust ในบุคลิกภาพคุณมาก trust ในตัวตนคุณมากๆเลยนะคะ อืมก็มาดูกันนะคะว่า คุณควรจะต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ เพื่อเสริมบุคลิกภาพให้ดึงดูดความสำเร็จค่ะ มาดูกันเลยนะคะ คุณดูเป็นคนแต่งตัวง่ายๆก็ดูดีนะคะ เออ แต่บางทีคุณก็ชอบแต่งตัวเยอะๆนะคะ แต่อาจจะไม่บ่อยนะคะ อาจจะเป็นเทศกาลสำคัญจริงๆอาจจะเป็น moment ในเรื่องของความรักนะคะ เออ ที่คุณอาจจะลุกขึ้นมาแต่งตัวหน่อยนะคะ หรือแบบหวานแหววหน่อยแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ The Hermit นะคะ ก็ชัดเจนเลยนะคะ เป็นคนดูแบบมีโลกส่วนตัวนะคะ คนอื่นเข้าไม่ค่อยถึงนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดูเป็นอารมณ์แบบกูรูผู้รู้ผู้ที่มีองค์ความรู้นะคะ คุณในบุคลิกภาพดีมากนะคะ เวลาที่คุณทำอะไรที่มันจริงจังเนี่ย เช่นถ้าคุณทำอะไรที่เป็นแบบวิชาการหน่อย หรือต้อง present งานต้องแบบประชุมจริงจังกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย อาจจะต้องแต่งตัว formal นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องแต่งตัวให้ดูภูมิฐานหน่อยนะคะ formal หน่อยอาจจะต้องมีเขาเรียกว่าสมุดสมุดบันทึกที่แบบไม่ใช่สมุดบันทึกธรรมดาค่ะ แต่เป็นสมุดบันทึกที่แบบเออเป็นหนังหน่อย ให้มันดูแบบมีอะไรที่มันดูกิมมิกนิดนึงอะค่ะ ว่าดูแบบเออคนนี้ดูละเมียดละไมละเอียดอะไรแบบนั้นนะคะ จะเสริมบุคลิกภาพคุณมากๆเลยเวลาที่คุณไปทำอะไรที่มันจริงจังนะคะเออ ทีนี้มันจะช่วยเสริมความแบบหนักแน่นมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานสายที่แบบเป็นคนสอนคนอื่น เป็นอาจารย์ เป็นครู เป็นโค้ช เป็น consult อะไรแบบนั้นนะคะ เป็นเซลล์ เป็น ซี อี โอ นะคะ Five of Pentacles นะคะ เออ มันให้อารมณ์คุณเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่แต่งตัวแบบ แนวแนวที่มันไม่ค่อย match กันนะสนุกอะค่ะ คือเช่นถ้าคนอื่นเนี่ยแบบใส่เสื้อผ้าที่ตัดสีกันนะคะ อาจจะพังได้ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ถ้าใส่เสื้อผ้าตัดสีเนี่ย เอากลายเป็นดูมีสไตล์เฉยเลยนะคะ กลายเป็นดูแบบอ้าวดูดีจัง ดูแบบเอ้ยดูว้าวจังอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็น energy ถ้าเกิดคุณจะไป outgoing ไปโด่งไปเดทไปเที่ยวเล่นเนี่ย คุณ mix and match ได้เลยนะคะ ยิ่งทำอะไรแปลกๆ แบบที่คนอื่นเขาไม่แต่งกัน เช่นอาจจะเป็นปัจจุบันตอนนี้ คือต้องบอกว่าคุณอาจจะไม่ค่อยชอบใส่อะไรที่คนอื่นคิดด้วยนะคะเป็นคนชอบความ unique นะคะ คือถ้าช่วงนั้นเนี่ยสมมติเดรสเดรสชุดนี้ลายนี้เนี่ยมากันเยอะมากคุณอาจจะเป็นคนไม่ใส่อะค่ะ แล้วคุณอาจจะไปใส่อะไรที่มันแหวกนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าแบบเออมัน มันไม่ไม่ทำไมฉันต้องไปเป็นเหมือนคนอื่นอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะพลังงานคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่ค่อนข้างแบบ star นะคะ คือไม่ชอบเหมือนคนอื่นอะไรแบบนั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่า หากไม่ใช่เรื่องงานนะคะ แต่เป็นการใช้ชีวิตเที่ยวเล่นนะคะ สังสรรค์นะคะ หลั่นล้านะคะ อดเต็มที่เลยนะคะ คุณมีสไตล์ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แต่งตัวสนุกอยู่แล้วนะคะ เราก็มาดูกันเพิ่มเติมนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมในการพัฒนาบุคลิกภาพในเรื่องของบุคลิกภาพคุณการแต่งตัวคุณค่ะ อ่า energy อะไรคะเนี่ยสิบเจ็ดนะคะ อืม The Star นะคะ ใช่ค่ะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อืม ใช่แหละค่ะ <laughs> ก็ Energy The Star นะคะ โอ้ ชัดเจนนะคะ ก็เป็นอะไรที่ แม้แต่เงายังดูสวยนะคะ บาง <laughs> ทีคนที่ โอ๊ยทำไมอวยกันจังเลยนะคะ ก็มันไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะคะคุณ มันเงายังสวยเลยค่ะ เป็นว่าคุณเนี่ยบุคลิกภาพคุณดูมีออร่านะคะ โดดเด่นนะคะ เห็นเงามาไกลๆก็ดูเลยรู้เลยว่าคนนี้มีมีบุคลิกที่ดีนะคะ มีสไตล์ที่ดีนะคะ แล้วก็ให้อารมณ์เดินไปไหนเนี่ยก็มีคนสนใจนะคะ คือถ้าเดินเข้ามาในห้องเนี่ยก็ต้องมีสายตาหันมาจับจ้องนะคะ เพราะคนอาจจะมีออร่าบางอย่างนะคะ มันไม่เชิงของ มันไม่เชิงของการแต่งตัวอย่างเดียว หรือบุคลิกอย่างเดียวนะคะ มันเป็นออร่ามากกว่านะคะ พลังงานคุณนะคะ มันเป็นพลังงานที่ attract นะคะ มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่กับคู่รักของคุณ หรือคนที่มีแฟน หรือคนที่มีคู่เนี่ย เวลาที่คุณอยู่กับแฟนเนี่ย ออร่าคุณยิ่งโดดเด่นเลยนะคะ ยิ่งดูมีพลังงานที่แบบดึงดูดมากๆเลยนะคะ ก็มาดูเพิ่มเติมนะคะว่ามีอะไรที่คุณจำเป็นต้องรู้นะคะ ในการพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อดึงดูดความสำเร็จค่ะ Energy Public Eye สูงมากนะคะ Energy คนที่ทำงานในเอ่อที่แบบเอาตัวเองออกมาสื่อสารนะคะ เป็นผู้นำคนอะไรแบบนั้นนะคะ เออเป็น influencer นะคะ พลังงานโดดเด่นใน Reclaim Your Power ค่ะ เห็นไหมคะคุณ หมายเลข สี่สิบสี่ เป็นหมายเลขของ ดี วาย ด้วยนะคะ Energy จะเป็น Light Worker Star Seed นะคะ จะเป็นคนที่แบบมาเพื่อแบบเป็นผู้นำนะคะ เป็น leader นะคะ Energy ของเสือ นี่ก็เสือ นี่ก็เสือนะคะ คุณเป็นอะไรที่ on top ได้เลยนะคะ outstanding เลยนะคะ แบบโดดเด่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มั่นใจในตัวเองนะคะ makes your dream real นะคะ คุณเป็นคนที่ intuitive ด้วยนะคะหรือแล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าผสมผสานนะคะ เรื่องราวหลากหลายในชีวิตตัวเองได้อย่างดีนะคะ สรุปชีวิตตัวเองได้ดีนะคะ สรุปประชุมได้ดี สรุปใจความสำคัญได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นดูเป็นคนฉลาดนะคะ ดูเป็นคนมีองค์ความคิดที่กว้างนะคะ มองจากมุมสูงมี vision ที่ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามนะคะ มั่นใจตัวเองนะคะ เราก็เป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่นะคะทำให้โดดเด่นนะคะ เพราะพลังงานคุณดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าจะเสริมเนี่ยก็คือให้เสริมในเรื่องของ self love self worth self esteem นะคะ ถ้าคุณเนี่ยยังไม่อยู่ในจุดที่มั่นใจมากๆเนี่ยไปเพิ่มตรงนั้นนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ย success ในเรื่องการงานมากๆเลย แล้วดวงในเรื่องการงานเนี่ยไปไกลด้วยนะคะ แล้วก็สีที่เสริม energy คุณเนี่ยต้องบอกเป็นสีม่วงนะคะ เพราะคุณค่อนข้างมีระดับพลังงานที่ intuitive นะคะ พยายามใส่สีโทนลึกลับนะคะ สีม่วง สีฟ้าเข้ม สี turquoise นะคะ สีแบบเออน้ำตาลแดงเข้ม แดงเลือดนกอะไรแบบนั้นนะคะ ออกแนวแบบสีที่แบบมันไม่ใช่สีที่แบบเป็นสีทั่วไปอะค่ะ ที่เป็นแดงก็คือแดงแต่อาจจะเป็นแดงแบบ แดงเลือดนกแดงเข้มๆแบบอืมเชอร์รี่สุกแบบสุกสุกมากๆแบบสุกแก่ๆอะไรแบบนั้นนะคะนึกออกใช่ไหมคะคุณไม่เหมาะจะใช้โค้ดสีที่เป็นเลขหลักๆอะค่ะคุณไม่ match นะคะคุณ match กับสีที่เป็นแบบผสมผสานนะคะคือเป็นสีชาร์ตที่แบบเป็นสีรองๆนะคะเป็นสีแปลกๆอะไรแบบนั้นนะคะเวลาที่คุณใส่เสื้อผ้าสีเหล่านั้นเนี่ยคุณจะยิ่งมีเสน่ห์เลยนะคะทีนี้มาดูคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะชัดเจนนะคะคุณเป็นคนที่มีออร่าดึงดูดสุดๆเลยนะคะ relationship ค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักด้วยนะคะเวลาอยู่กับคู่เนี่ยถ้าแต่คุณแต่งตัวคู่กันนะคะ match กับโทนสีด้วยกันนะคะเออดูจะเป็นคู่ที่แต่งตัวสนุกนะคะหรืออาจจะได้คนรักที่ค่อนข้างมีสไตล์ที่ใกล้เคียงกันนะคะคือชอบแต่งตัวคล้ายๆกันหรือมีรสนิยมคล้ายๆกันนะคะ The Archangel Raphael thank you for healing and guiding all of my relationship upon the path of love เราก็ให้ energy เหมือนคุณเลือกคนรักด้วยการแต่งตัวด้วยนะคะด้วยบุคลิกด้วยนะคะคือถ้าหน้าตาไม่ match กับสเปคคุณคุณไม่เอาเลยนะคะหรือถ้าลองเดทๆไปแล้วรู้สึกได้ว่าแบบอืม สไตล์ไม่ได้คุณก็คือไม่ได้ค่ะอะไรแบบนั้นนะคะ เออ Victory คุณเห็นไหมคะ Your prayers have been heard by and answer have faith นะคะ คุณมาเพื่อประสบความสำเร็จนะคะ คุณมาเพื่อมีชัยชนะบนโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจตัวเองนะคะ ลุยนะคะ Angel อยู่กับคุณด้วยนะคะ โอ้แม่เจ้านะคะ Law of attraction นะคะกับ attraction ค่ะ My gosh นะคะ ก็ keep your keep your thoughts positive and surround yourself with positive people and situation and you will attract more positivity into your life ค่ะ ก็พยายามคิดบวกนะคะ พยายามใช้ออร่าตัวเองในการดึงดูดพลังงานดีๆนะคะ ยิ่งคุณคิดบวกเนี่ยคุณยิ่งประสบความสำเร็จนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ intuitive มากๆนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานที่ดีนะคะ ใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีนะคะ แล้วก็มี destiny มาบนโลกใบนี้ใน lifetime นี้ เพื่อจะเจอกับ victory นะคะ ชนะและสำเร็จนั่นเองค่ะ ก็ครบถ้วนแล้วนะคะ